กราบสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนจ้ามื้อนี้ก็มาพอกับสองสาติกับเวลาค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องกับบรรยากาศค่ำๆแบบนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องมาเบิ่งสิบรรยากาศบาดติดมือพี่น้อง โอ้บรรยากาศค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่มานั่งเผาหม้อแกงคือเก่าพี่น้อง <laughs> มานั่งเผาหม้อแกงเฮ็ดกับข้าวกินแลงพี่น้องวันนี้ก็ กราบสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง จังใดก็เป็นกำลังใจให้สติ๊กนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เม็ดกับเขาวอยู่ในครัวพี่น้อง บรรยากาศบาสติ๊กพี่น้องก็เวลาค่ำๆนะพี่น้องก็ดีนะพี่น้อง ก็เวลาค่ำๆมื้อนี้มืดพี่น้องมันมืดไปไหนได้นี่ ตอนนี้ก็สิประมาณหกโมงแลงนะพี่น้อง ติ๊กก็มีกับข้าวกิน พ้อกันอยู่ขี้ไผ่คือเก่าพี่น้อง พ้อกันอยู่ขี้ไผ่คือเก่าจ้า บรรยากาศ บ่ได้เฮ็ดอีสาน แกงขัวกระดูกพี่น้อง โอ้โหสิเฮ็ดเมนูอีสานมากมายพี่น้อง มื้อนี้ซื้อกระดูก มากระดูกมา มาแกงมาขวาทั่วกะหล่ำ กินกันพี่น้อง เวลาค่ำๆแบบนี้นะพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองสติ๊กคือเก่าพี่น้อง พ้อกันอยู่ที่ครัว มาเฮ็ดกินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ ค่ำแล้วพี่น้องบ้านสติ๊กก็ได้ ค่ำมื้อค่อยค่ำลงแลงเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ ที่กำลังไฟเฮ็ดกินอยู่พี่น้อง จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองสติ๊กบ้านนา
มาเด้อเขาล้างเลยติรถกะ
ชาแนล เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สติ๊ก สู้ไปด้วยกันพี่น้อง
เซเว่นเพิ่นสิล้างให้เลย
เดี๋ยวมากินแล้ว
เขาสิ
บรรยากาศมาที่ค่ำมืดเลยพี่น้องเนี่ย นี่ มืดแห้งเลยพี่น้อง ไม่เห็นกันเลยพี่น้องมืดมืดเลยพี่น้องพอ
ช้าเมื่อก็น่า
บรรยากาศอยู่บ้านนอกประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย คุณตาคุณยายก็มารอกินข้าวอยู่ดิ เอ้ยรอกินข้าวตอนแรกพี่น้อง หมูอ้วนก็มาคือกันนี่สบายดีเลยลูก
สบายดี
ใช่ พี่น้อง
สบายดี
สบายดีเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้โห ชิดา
มาเฮ็ดกับข้าวกินก่อนจ้า
โอ้โอ้
ฝนบ่ได้ตกพี่น้องฮ้อนฮ้อน
โอ้โอ้ชิอา
มันคำแห้งดิพี่น้องเลย นัว ไปใส่นั่นน่ะ ไปใส่ ตรงไห้ตรงหน้า พอกินนะพี่น้อง สวิตชนากับประมาณนี้เลยพี่น้องให้ดูให้กิน นี่จะมา เติมคำมากอะ กับข้าว เนี่ยเข้าไปกระปุกได้เลยลูกเอาเข้าไป เข้าไปลูกไป พุ่นเสียงรถตีเสร็จแล้ว อย่าไปใกล้จองแม่นะ พี่น้องมันคำแม่ละมือแม่เลยพี่น้อง มาหน่อยก็ไม่ได้เกลือเขา
นี่ดาวไปเลย
ออกว่า ก็กิสติกอะ โอ้พี่น้อง เนี่ยเด็กจากว่าเขาเก็บ
ที่สไตมันตักไอ้เรื่องมุม
เพชรไหนๆพี่น้อง
อันนี้ทอดไทยคือถุงมา
แกงกระดูกด้วยพี่น้องเก็บกระดูกเออเก็บกระดูก
แม่
พกออกออกพี่น้อง ไก่ทอดเวลากินได้พี่น้อง
บ่หูจะขว
อืม
มาหอมจีนี่ไล่แท้เนาะ
จะได้มันหอมได้บ่ได้เขาว่า
เฮลโล
กระช่างว่านะอย่า
ลูกเขาหรอก
อืมเฮ้ย
เสะ
มันจะมากินนี่
เขาอย่าเขามากินหมูจักตัวเนี่ยเดี๋ยวมัน
มันบ่รู้ภาษาลาวเลยติด้วย
อืม
บ่กินบ่เขา
มึงกินเขากินเลยนะ บอก
แม่ได้จะกินดู
กินเพื่อบอก
ว่าแม่กินข้าวเลยใช่ยังไงดิ
วาย
อย่ามาทีละตีมันสารหาโลอย่ามาไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
อืม
นี่เรา
กินเลยไหมขอกินมาลูกกินไหม
คืออย่าง
แม่ได้บอกสักอย่างจ้ะ ฮะ
มันไม่เดือดหรอก
นี่จะผิด
อย่างชักแค่นึงก็พอแล้ว
เดี๋ยวนอน
แม่อย่าบอกอยากมาบอกกัดมากัดหมูสับจ้ะ
เอามาแล้วมาบอกกัน
หมูท่าจะก่อนบ่
มันชอบเออ
อย่าบอกคือบ่ทาแม่เขามาก่อน
เอามาจ้าไม่เคยมาแล้ว
ฮะ
ไม่ทำละ
เจ้าก็บ่จักหนาจักล่างอีช่างนะ
เนี่ยเราบอกว่าชักเลยนะอยากมาบอกชักเลย เขาก็ชักไหนคอย
หมูท่าว่าแม่จะมาหรอบ่ หมูว่าอันนี้ย่ามากัดคือกัน
อืม
ย่าไผย่ามากัดย่าบักหน่อยนะคะ ย่าบักหน่อยเป็นไผ
ฮะบ่ผู้นึงมาชักแล้วตัวใครค่ะ
แล้วก็มากัดคือกัน
อืมใครคือ ชักไปที่ร่าง
อืม
เกลือใส่
กินหรอ ฮะ
จะไปข้ามมันเหรอยาย
คอยไปเอายาไปยืนยามันสาเด้มันหลอกขี่คนมันลายมันไม่ได้มามา
จะมามาข้ามมายาย
มาพอมันมาพอซักแล้วคนว่า เขาก็เลยว่าเอาที่นี่หมอซักมันถือนะพอมันยามากัดคือกัน มาหน่อยไอ้นี่ เขาก็ยังมาแจกใจเขาออกไปทาบแม่มันอีขอแม่ไอ้นี่บอกยามากัดเออมันน่ะลูกเขากัดแค่ที่ช่องแล้วมันน่ะนี่ พอดียาที่โบออกมาเขาแทนมันเลยนะ แต่แต่มันบ่ทันซักบ่นะคะ แสดงว่าเจ้ายาจะซักมันเนาะ
ฮะ
เจ้ายายาจะซักให้มัน นะ ก็มาว่าเฮ้ยนี่ก็โมซักยาพิษใต้ได้ลูกว่าก็เลยว่าสิเขาก็ยังบ่เจ็บใจเขาเอาไปท่าแม่ได้รีบเอ่ยมานี่คบลูกเจ้ารีบบ่แม่นมามาคบลูกก่อนก็สิมาซักเพียงที่ช่องมันน่ะนี่เออเขาก็เลยว่าเออ
กิน
แผลก็แห้งบ่ยุ่งมาตรวจสัก ซักซะเออ
มันเกลือใส่แล้ว
ตุ้มมาติมอยู่
มาคนมันจักหลุนละ คือบ่เบิ่งก็ว่า
วุ่นวายกับแผนกให้แผนกมัน หมอนี่เข้มซักยา ไห้คนหนึ่ง แผนกไปแผนกมัน แต่จะไปบอกว่า ซักน้ำกันแม่นไหม อะไรของมัน
ยาแข็งยัง
อุ้ย
มากินข้าวด้วยพี่น้องกินข้าวนำกันจ้ามันนี่ก็มันมีสังกับข้าวคั่วตอนเย็นมัน
เขาก็แบ่งเมียคือกัน
ยาเงินเอา
นี่กับพี่น้อง
คือจะไปหา
นี่พี่น้อง
คือคือ
เขากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
คือคือว่าท้อง
แค่เวลาคำๆกันเลย
เจ็บท้อง
หาแล้ว ท้องพอได้
แหมันถึงเป็นไงที่
อืม
กิน
กินลูกกิน
ไปจับจับ
กินข้าวมันอิ่ม ข่อยมาว่าซักแล้วเฮ้เพราะว่าให้ยาข่อยเห็นเด้จ้ะ เอายาบอกหน่อยซัก
มันจะหน่อยให้มันซักก่อนนะ
บ่หน่อยบ่ทันซักเอายาให้ซักให้สะโพกก่อน
เฮ้ยนะ
เฮ้
เออ
ไป
เฮ้ยเอานะ
เป็นบ้าไอ้บ่
เอาไป
ใช่ไหม ที่มาเห็นคนเห็นนี่นะ
มันใช้ยาสะโพกซักให้มัน เพิ่นมันมาเขามาเพิ่นว่าซักให้แล้วเพิ่นว่าเฮ้ยายซักเขาว่าคนบ่ทันได้มาย่ามาครบคือกันเพิ่นว่า
เอาไป
ซักให้ลูกจะก่อนอะไร
ท้องมันเนี่ยเป็น
เอ๊ะบอกว่าเอาดีๆเด้บอกว่า จะก็เปิดให้มันตีเมีย
ไปสู่เขาเอง
สร้างมานะมีเขา
มา ใช่ไหม
เฮ้ย
ไปหาขันเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
กินข้าววุ่นวายยามค่ำมาพี่น้อง ชีวิตชาวนามันมาไหนกินข้าวนอนแต่เช้ามากินข้าวแต่เช้านอน
ออกบ่
เจ้ย
สมัยหนึ่ง แต่ไม่คือว่า
ไปที่อยากนอนอยากนอนบ่ ผิดยามแบบไหน มอมแมมมอมแมมมอมแมมพี่น้องกินข้าวยามแรงมากก็ได้ ไพ่บ่หุงจังได๋ อย่า กินมันอิ่มกินมันอิ่ม
อืม
บักหมูอ้วนนี่คือกินหลายแต่แท้
ตำหูเอาตำหูโบ
มีเออเสีย
ว่าจะตู้เย็นมันใส่ตำหูกินมัน
แต่หม้อหลังหมู
มันสิละเนาะกุหลาตำหูคักแท้นี่
หมูอ้วน
กินตำหู
ฉันไม่ได้เป็นหมู
แซ่บเนาะ เป็นมาอีหุ้ยจ้ะ
ให้ก่อน
เป็นงู จะเป็นงู
เป็นมาอีหุ้ย
เป็นงู
บโรเป็น บโรเป็นกับเขียนแห
โอ้
แกแห้งเหรอแอ๊ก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 วะ
อ่ะ
กินข้าวจำแดงพี่น้องทำมาเป็นเลย
เป็นโก้แท้เป็นโก้
กระดูกหมูเนี่ยแกงกระดูกหมู
มังกรมาเลยจ้าถ้ามังกรกินมีมาเลยจ้า
เนี่ย จะว่าบ่เนี่ยอุ้ย นี่กินมันเหมือนเลย เพราะเราไม่ตุ่มตะเกียง
อามาอีละมาปิ้ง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 
กินให้มันอิ่มพะนากินข้าวบ่กินข้าวดูดมือมันคือจุดจุดแสบนัวแท้ดูดมือค่ะ
อืม
แตอนมือจะสกุดออกเป็นเหนียวเนี่ยพอ เฮ้ยเท้าเตือย ดูดมือนี่จะไปกินข้าวบ่อิ่มดูดมัดคืนได้แม่
เป็นใคร
คือจะเป็นยาเข่าเหี้ย
อืม
ใครมันหมดอ่ะ
เอาเลย
ก็แน่ผิดยาเป็นอันนั้นแหละ
เจ็บ
ไป นี่ทุ่ง
เจ๊
ไม่ที่เปื่อยแข้งก่อน ไม่ไปเบื่อเบื่อเขาก็บอก